สวัสดีพี่น้องเมืองไทย สวัสดีพี่น้องเมืองนา เมืองนอก เหนือใต้อีสาน อิรักอิหร่าน เมืองโอมาน ทั่วจักรวาลทั่วโลก กราบสวัสดีครับ ขอบคุณเด้อที่บ่ลืมกันบ่มีเวลาก็เบิ่งให้ จัก3 นาทีพอได้มีเงินเติมเน็ตทำข่าว ขอให้ท่านถูกหวยรวยรวย ล่าสุดข่าววันนี้แต่งงาน5 ปีมีลูกเป็นแมว รายละเอียดของข่าวดังนี้ จากชีวิตของชายพนมมาแวว หรือชายพนมขุมทองนั่นเองนะครับ ก็ได้แต่งงานมา5 ปีแล้วแต่ว่านะครับก็ยังไม่มีบุตรสาวบุตรชายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกวันนี้ก็มีลูกสาวลูกชายนะครับ กลายเป็นแมว แล้วแมว นะครับ และนะครับรายละเอียดของข่าวบางขั้นบางตอนนะครับ ก็จะให้พี่น้องได้ชม น้องถุงเงินนะครับ ว่าเป็นอย่างไรในคลิปนะครับ เชิญชมครับ นี่คือลูกสาวของชายพนมนะครับ ชื่อว่าถุงเงิน นะครับ ตัวใสปิ้งนะครับ เขาจะชอบทานอาหารก็คือ ทานอาหารเปียก และก็อาหารเม็ดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ตัวใสปิ้งนะครับ ก็จะมีที่หลับที่นอนของเขานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รายละเอียดของข่าวนะครับ พี่น้องฟังดูนะครับ นี่คือที่หลับที่นอนของ น้องถุงเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายงานข่าวสดๆให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับ นี่คือที่นอนของถุงเงินนะครับ เขาก็จะขึ้นมานอนตรงนี้ ส่วนชายพนมตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แฟนนะครับ นอนตรงนี้ น้องถุงเงินนะครับ ก็เก็บเขาได้นะครับ มา4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นตัดหมูอยู่เขามาเขี่ยตีนนะครับ หรือว่าเขี่ยเท้านะครับ ก็คือเขาจะมากินหมูที่ผมตัดนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่เลี้ยงเขานะครับ แต่แล้วเขาก็มาวนเวียนวนเวียนอยู่กับตอสละอีนตีนผมตลอดนะครับ เพราะว่าผมตัดหมู ก็เลยเอาอาหารหมูไอเศษหมูให้เขากินนะครับ แล้วทีนี้ก็เกิดความผูกพันนะครับ ก็เลยเก็บ น้องถุงเงินนี้ มาเลี้ยง ก็เลยอยู่ถึงปัจนี้นะครับ น้องถุงเงินก็อายุ4 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยเขาออกจากกรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะหงุดหงิดก่อน เอามาลูก เอ๊ะถุงเงิน นะครับ ใส่ไหมครับ อ้าวแลนไม่ใส่ละหาขวง นะครับเขาก็จะซนนะครับ จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่นะครับน้องถุงเงินนะครับเอ้ยไปใช้นั่นไปใช้นั่น ลงมาพี่เร็วลงมาพี่ ครับ เขาก็จะร่าเริงสดใสนะครับเป็นลูกสาวเลยนะครับ ก็รายละเอียดของข่าวก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องเป็นราวของน้องถุงเงินครับลูกชายลูกสาวของ ชายพนมนะครับน่ารักไหมครับ น่ารักสิครับผมขาวจั๊วะเลยนะครับน้องเขาชอบกินอาหารเปียกนะครับ ส่วนอาหารเม็ดก็จะเล็กน้อยนะครับค่าอาหารน้องเขาในแต่ละวันนะครับก็ไม่ต่ำกว่าวันละ60ถึงวันละ100 บาทเลยนะครับ อ่ะก็จะให้มาชมลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับชื่อน้องเงินล้านนะครับน้องเงินล้านเป็นตัวผู้นะครับอายุ3 ปีกว่าๆน้ำหนัก 4-5 กิโลเลยนะครับ ก็จะให้พี่ให้น้องเชิญชมคลิปครับ และอีกตัวนี้นะครับพี่น้องก็จะเป็นเจ้าเงินล้านนะครับ เขาก็จะซนพอสมควรนะครับเจ้าเงินล้านต้องขังไว้นะครับ เจ้าเงินล้านนี่นะครับอายุก็3 ปีนะครับแต่ตัวใหญ่มาก และก็ เป็นตัวผู้นะครับ ก็ต้องขังไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาชอบไปข่วนไปขีดนะครับ ก็ต้องขังไว้ก่อน ร้องเก่งนะครับเจ้าเงินล้าน ตัวใหญ่มากหนักประมาณ4 โล 5 โลนะครับ ส่วนที่นอนของเจ้าเงินล้านก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ คือยกห้องให้ เจ้าเงินล้านไปเลยนะครับเพราะว่า ร้องทั้งคืน นอนด้วยไม่ได้ต้องยกห้องให้เขานะครับ นี่เป็นลูกชายนะครับชื่อเจ้าเงินล้าน แต่ยังไม่มีเงินล้านนะครับ เพราะว่ารอรางวัลที่1อยู่นะครับอ่ะ ก็นี่ก็เป็นข่าวนะครับ คร่าวๆนะครับพี่น้องนี่เจ้าเงินล้านนะครับ ตัวใหญ่มากเดี๋ยวกลางคืนก็ขึ้นมาปล่อยเขานะครับให้เขานอนตามอัธยาศัย ส่วนชายพนมก็ต้องนอนข้างล่างนะครับเพราะว่า เขาร้องทั้งคืนเลย ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของน้องเงินล้านนะครับซึ่งซนพอสมควรนะครับต้องยกห้องให้เขาเลยนะครับเพราะว่า นอนด้วยไม่ได้ร้องทั้งคืนเลยครับแมวแมวแมวโอ้ยห้องหาสเต็กอย่างน้อย ก็เลยยกห้องให้เขาเลยครับเจ้าของก็ต้องลงไปนอนข้างล่างนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคนรักหมารักแมวนะครับถ้ามีข่าวคืบหน้า ประการใดก็จะรายงานนะครับอย่าลืมช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นหน้าจอเมืองเกิ้งนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชายพนมนะครับ สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ